ท่าน คณาจารย์ท่านผู้บริหาร ทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และที่สำคัญหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัด นครพนมนะครับตลอดจน น้องๆนักศึกษากว่า500ชีวิตนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม และที่สำคัญก็จะมีพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมที่อยู่ด้านหลัง มาเพื่อมาต้อนรับนะครับมาเพื่อ แสดงความยินดีมาเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานที่น้องนักศึกษาได้เข้ามาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับพระธาตุพนมนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่า บรรยากาศวันนี้ไม่ธรรมดา เพราะนักศึกษาก็ดีคณาจารย์ก็ดีนะท่านมาด้วยหัวจิตหัวใจที่เปี่ยมด้วยความศรัทธา และวันนี้นะครับ ท่านได้นำอากาศหนาวกำลังเย็นสบายนะครับมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตชื่นชมคือกิจกรรมลักษณะนี้นะครับ ได้สร้างสิ่งหนึ่งผมเรียกว่า ความภาคภูมิใจ ให้กับมหาวิทยาลัยและพื้นถิ่นดินอีสาน โดยตราสัญลักษณ์ก็ดีโดยสิ่งที่องค์พระธาตุพนม ได้สถิตอยู่ในหัวใจของนักศึกษาทุกท่านนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญและวันนี้ท่านได้มาเห็นนะครับองค์จริงนะครับพระธาตุองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับท่านได้มีโอกาสนอกจากมากราบแล้วมาปฏิบัติธรรมด้วยและยังได้ซึมซับบรรยากาศที่พี่น้องชาว นครพนมนะครับต้อนรับมีถนนสายวัฒนธรรมนะครับได้เห็นบรรยากาศของบ้านของเมืองของวิถีพื้นถิ่นนะครับและที่สำคัญไม่ใช่แค่พระธาตุพนมอย่างเดียวความรักความผูกพันที่น้องๆนักศึกษากว่า500ท่านจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันจะได้สัมผัสวิถีถิ่นอีสานโดยแท้โอกาสอย่างนี้หาได้ไม่ง่ายนะครับทราบว่าพรุ่งนี้ท่านจะไปกราบนมัสการพระธาตุที่เรณูนครนะครับซึ่งถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และชุมชนที่นั่นน่ารักยิ่งนักเขารอต้อนรับท่านอยู่นะครับเมื่อตอนเย็นผมก็ได้ไปร่วมกับทางชุมชนเขาดีใจมากนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้เข้าไปร่วมกิจกรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่ท่านอยู่ที่นี่บรรยากาศที่ท่านได้เห็นนะครับได้ทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุพนม แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนท่านผู้มีเกียรติก็คือ ภายในพื้นที่องค์พระธาตุพนมไม่ใช่แค่พระธาตุพนมอย่างเดียวนะครับ ท่านคงทราบประวัติการกำเนิดมาตั้งแต่พุทธศตวรรษพุทธศักราชที่ 8 นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรท่านรู้อยู่แล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นนะครับในปี 218 นะฮะเรียกว่ากว่า 50 ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้บูรณะเราคือคนไทยทั้งปวง ได้ร่วมกันในการบูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นได้รู้จักก็คือเมื่อ 330 ปีที่แล้ว ข้างๆองค์พระธาตุจะมีสถูปเจดีย์ของเจ้าราชครูหลวงโปนเสม็ดซึ่งเป็นผู้ที่บูรณะพระธาตุพนมเมื่อ 330 ปีที่แล้ว พระองค์นี้พระเถรานุเถระรูปนี้เป็นผู้ที่มีส่วนในการสร้างบ้านแปลงเมืองของโขงชีมูลทั้งหมด เมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของอีสานและริมแม่น้ำโขงของทางสปป.ลาวล้วนแล้ว